สวัสดีมิตรรักแฟน One Piece Bounty Rush ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวคิงกับแจ็คเนี่ยไปลงอีเวนต์เพราะว่าวันนี้อีเวนต์มันเหลืออีกแค่ตอนเนี้ยทุ่มครึ่งอีเวนต์มันหมดตอน4 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวเราจะมา เล่นปั๊มแต้มกันเพราะว่า2ตัวเนี้ยที่เอาไปลงเนี่ยผมว่ามันค่อนข้าง damage โอเคแล้วก็มันเป็นตัวที่บวก แต้มพิเศษด้วยแต่ว่าคิงผมยังมันยังเลเวลไม่ร้อยเพราะฉะนั้นแล้วมันยังบวกแค่ 30% ลงกับแจ็คก็เป็นแค่ 70% อ่ะเหรียญของแจ็คที่เอาไปจะเป็นเหรียญเซตนี้จะเป็นเหรียญของเซตของไคโดพลังโจมตีจะอยู่ที่ 42 กับพลังชีวิต 70 ประมาณนี้ส่วนของคิง พลังโจมตี 14 แล้วก็ พลังชีวิตของกลุ่ม100 0 14% แล้วก็พลังโจมตีของสายโซออน 54 พลังป้องกันสายโซออนอีก 18% อ่ะประมาณนี้ที่เราจะเอาไปเล่นกันวันนี้มา เอาจริง2ตัวนี้เรายังไม่ได้เอาไปเล่นโหมด rank เลย ID เนี่ยเดี๋ยว rank มันน่าจะรีพรุ่งนี้เลข16เลข16 ชั่วโมงตอนนี้ rank ของผมมันอยู่ SS แต้ม 3,900 ไปสูงสุดเลยคือ 4,000 กว่าๆแล้วก็ขี้เกียจไต่เดี๋ยวค่อยมาเล่นเอาให้มันได้กล่องรายวันประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาปั๊มแต้มอันนี้ก่อนตอนนี้อันดับอยู่ 5,000 กว่าๆตอนแรกก่อนมาปั๊มเนี่ยอยู่ประมาณ หลายหมื่นอ่ะอยู่อันดับหลายหมื่นมากแต่ว่าเราจะปั๊มเอาให้มันได้สัก อยากได้ top พันอ่ะเอาจริงอยากได้ top พันถ้า top พันไม่ไหวจริงก็ต้องได้พันถึง 2,500 ประมาณนี้อย่างน้อยได้เหรียญอันนึงก็ยังดีแต่เอา เราจะเอา top พันอ่ะกูจะเอา top พันอ่ะ <laughs> จะเอาเหรียญเอาไว้ใส่ให้ไคโดไป จัดไปจัดไป ผมว่าคู่เนี่ยดีมากแล้วก็คนที่เขาทำตัวละครที่มันบวกแต้มพิเศษอ่ะบวก เขาเรียกบวกแต้มอีเวนต์อ่ะ ถือว่าค่อนข้างดีมากมันมีหลายตัวละครแหละแต่ว่าเราเลือกใช้มาเป็น2ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวนะโอ้ยฝั่งหนึ่งมันไม่มีตัวน้ำเงินเลยเว้ยมีตัวเดียวเอง อ่ะเอาเนี่ยแหละไปเอาคิงไปก่อนแล้วกัน ที่จริงอย่างของแจ็คเนี่ยถ้าสมมติศัตรูเป็น ท่าสีน้ำเงินเนี่ยไอ้ skill ไอ้เคียวที่ปาดไปข้างหน้าเป็นคลื่นลมไปอันนั้นอ่ะ ทีเดียวมีโอกาสตายได้เลยนะถือว่าเป็น skill ที่แรงมากไว้เก็บพวกตัวสีน้ำเงินได้แต่ว่าอันนี้ทีมเขามีน้ำเงินแค่ตัวเดียวก็เลยอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ อย่างนี้ก็มีแต่คนปั้นตัวละครมามีแค่ชินเจียวที่ไม่ได้ปั้น พวกตัวละครเช่าอ่ะโดน skill ทีเดียวนี่แทบจะตายได้เลยอ่ะ แต่ถ้าอย่างตัวละครที่เขาปั้นกันอ่ะ โอ้ย เฮ้ยแจ็คเราก็ตึงอยู่นะ โฉบเขาให้1ที โฉบเขาให้2ทีเอาตายหมด บอกเลยว่าเหรียญคิงที่เอามาเนี่ยของ โบอาอ่ะเหรียญโบอา พลังโจมตีนี่คือแบบบวกเยอะจัดมาก โอ้ โอเคเพื่อนป่าตายไป เราเข้าไปทีเดียวเราบินไปทีเดียวแม่งแต้ม 4,000 เลย พยายามเล่น safe safe หน่อยละกันรอ skill บินก่อน ฝั่งเขาต้องเป็นคนมาหาเราไม่ใช่เราเราไม่จำเป็นต้องไปหาเขา โอ้ยนาน ไม่ได้บินซะงั้น โดนโถมหน้าบ้านเลย ปาดเข้าไป ด้วยความที่มันมีแต่ตัวละครที่ปั้นกันนะ มีแต่ถึกๆเลย โอเค โดนชินเจียวปั่นหมุนมาเอาเน็ตเอาเน็ต โอเค รอ skill ไม่ต้องอ่ะ ฮัลโหล ผมว่าเกมช่วงนี้มันมีปัญหาบ่อยๆเนาะ เน็ตเราเนี่ยปกตินะหลายๆคนอ่ะผมเห็นในกลุ่มอ่ะก็เป็นเหมือนกันนะคือเน็ตอ่ะปกติแต่ว่าเน็ตเกมมันไม่ปกติอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรของมัน เนี่ย อะไร ตอนผมเล่นกลางวันเนี่ยไม่เป็นนะ <laughs> มาเป็นตอนกูอัดคลิปดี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  ตอนเล่นตอนกลางวันไอตอนเล่นเนี่ยก่อนมาอัดคลิปก็เล่นไม่มีปัญหา มาอัดคลิปปุ๊บมีปัญหาเลย ทำไมคลิปมันอยู่นานจังอะมันจะถึกอะไรขนาดนั้นนะ เอาจะล็อกคิด ไปล็อกชินเจียวอีก ที่จริง skill เราหมดแล้วเราก็ตายไปก็ได้นะจะได้ไม่ต้อง เอาโดนตันอีกแล้ว เฮ้ยแต่แต้มเราก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ 3,000 กว่า รวมกับชนะก็อาจจะสัก 4,000 กว่า รวมกับคูณก็ 8-9,000 เอาจริงถ้าชนะอย่างของผมอะถ้าชนะมันจะได้ขั้นต่ำประมาณ 8,000 โอเคชนะ บวก 1,000 อันนี้น่าจะได้สัก 9,000 กว่าๆนะ MVP ไป 4,500 แล้วก็มีคูณเข้าไปอีก ปั๊บ 9,800 ตาหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้เคยได้สูงสุดก็ตาละเป็นหมื่นอยู่ โอเค 5,000 กว่า อันดับต่อจากนี้น่าจะขึ้นค่อนข้างยากหน่อย คนเขาน่าจะปั๊มกันแบบ สนุกมาก แล้วก็ ของรางวัลรอบเนี้ยมันค่อนข้างดีด้วย เพิ่มพลังโจมตีให้กับสายวิ่งเนาะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวค่อยหาทำเหรียญ อยากได้ เอาจริงๆถ้าได้มา โอ้ อันนี้เราเอาสีเขียวไปได้เปรียบกว่า ชนะ มีชนะทางกับเสมอทาง โอเค น่าจะได้อยู่ เรลี่ก็เก่งนะจริงๆ มันจะมีเรลี่ ไอสีน้ำเงินตัวเนี้ย ที่เป็นเรลี่ ตอนเรลี่หนุ่ม อ่ะ อันนี้ก็เก่ง แล้วก็มีตอนเรลี่แก่ วันเนี้ยผมเจอเรลี่แก่2รอบ แม่งเข้ามาปาดในวงเลย แล้วแบบ โอ้โห ปาดตายแบบยับมาก อันนี้เราชนะทางกับแพ้ ชนะทางกับเสมอทาง อันนี้ถือว่าได้เปรียบอยู่ เมื่อกี้ไม่ได้ดูฮะว่าทีมเขาเป็นตัวปั้นหรือตัวเช่า ถ้าเป็นตัวเช่าเนี่ย บางแบบบางเฉียบมาก skill ทีเดียวก็ตายอ่ะ แต่ถ้าเป็นตัวปั้นอ่ะจะค่อนข้างลำบากหน่อย เราหลบ skill ก่อน ร้อยมันนวลไปก่อน เราไม่ต้องรีบ อ้าว ว่าไม่ต้องรีบ skill เสียเลยทีนี้ เฮ้ย ยังไม่ได้ตีเลย และทีมเราไม่เล่นด้วยนะคิง เสียเปรียบซะแล้ว โอเค จิ้มเข้าไป เจอุตินี่เราน่าจะเสียเปรียบ แพ้ทางด้วย โอ้แล้วแม่งอุติ2ตัว นาน ทีเดียวเกือบตาย โอเค อย่างน้อยเราได้ skill อยู่ ป๊าบก็ให้ รอบนี้ค่อนข้างทรงๆฮะ แต่ถ้ามาโก้เราตายนี่น่าจะ เสียเปรียบเลย ปั๊บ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 โอเคตายหนึ่ง เขามานัวอะไรกันบ้านเราวะ <laughs> บางทีก็ดูแยกไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะ นัวกันเกิน โอ้ย เนี่ยลูฟี่ โอเค เราน่าจะได้อยู่นะ เอ้ยเป <laughs> เมื่อกี้กำลังจะได้เลยไอ้เปลอสไอ้วีน อ่ะ ไอ้อันนี้ skill เพื่อนโอเคชนได้ชนฟรีชนฟรีชนฟรี เฮ้ยแต้มมันดูสูสีจังวะ โอ้ย28-23เฮ้ยผมว่าทีมผมก็ค่าเยอะนะทำไมแต้มมันดูห่างจังเลย นาน ไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเล่นจนถึง3 ทุ่มมันจะได้หรือเปล่าแต่แพ้มันได้แต้มค่อนข้างน้อยมากเลยแพ้ได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าๆเหมือนตอนแพ้มันจะไม่คูณจากแต้มโบนัสอะ อ้าวเน็ตไม่ไปอะไรวะตอนอัดคลิป มันดูห่วยแตกมากตอนไม่อัดนี้ ชิวๆเลย ตอนไม่อัดเนี่ยเล่นแบบสบายมากไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลย แต่พออัดคลิปเท่านั้นแหละ มีปัญหาเข้าเยอะซะเหลือเกิน ขอคิงไปก่อนดีกว่าไม่คิงดิเอาแจ็คไปก่อน เอาแจ็คไปก่อน ไอหมาก็เห่าอีก มา เราแจ็คมาอีกฝั่งโอเคเสมอทาง2แล้วก็แพ้ทาง2ไม่น่าจะเสียเปรียบมาก มันต้องชนะสิวะ เอาจริง ไอ้พวกอันดับที่เขาแบบ top อะไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงของมันนะ มันบางคนมันก็โปรแหละแต่ว่า นะ คือแบบเกมมันควรจะแบนโปรออกไปให้หมดเลย โอ้ยเห่าไม่หยุดเลย เพราะว่า พอมันมีโปรอย่างเงี้ย ผู้เล่นเขาก็ อันดับมันไม่ได้อ่ะอันดับนี่คือแบบ top แม่งเจอแต่โปรเจอแต่โปรหมดน่าเบื่อมาก เอาจริงโหมดเนี้ยผมยังไม่เจอโปรนะ แต่ว่าอาจจะเจอพวกที่แบบว่าเขาบอกว่ามันมี auto click เนาะอ่ะเราอาจจะเจอพวก auto click แหละ ก็คือแบบมันปั๊มทั้งวันทั้งคืนอ่ะ auto click auto click ไว้อะ บินโฉบป๊าบก็ให้ป๊าบก็ให้ จิกเข้าให้ โอเค ได้อยู่ เฮ้ย ถอยก่อน ไม่มี skill ถอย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 โอ้ย โอเค ยังดีชนะทางหนวดขาวเลยไม่หนักมาก ถ้าแพ้ทางเนี่ย อย่าตามมานะเว้ย น่าจะต้องรอ skill ก่อน นาน เหรียญมันดูตึงอย่างวะ ปั๊บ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 โอเค ตายสอง เอ้ย แต้มมันต้อง4,000เว้ย ปั๊บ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  เนี่ย skill ปาดแจ็คแม่งแรงมาก ถอยก่อน skill ไม่มีถอยก่อน ปาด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 นี่ ปาดทีนึงเนี่ยแทบจะ ถ้ากะจังหวะดีๆแบบโดนเต็มๆอ่ะตายได้เลยตัวนึงอ่ะ ถ้าแบบเป็นพวกที่แบบว่า เสมอทางกับแพ้ทางอ่ะแต่ถ้าปาดใส่พวกชนะทางนี่ก็ไม่น่าจะตายครับไม่น่าจะตายโอกาสตายน้อยมากถ้าแบบศัตรูเลือดเต็มอ่ะโอเคชนะ แต้มเราสะสมไป5,000ตึงจัด เป็นคู่ไต่แรงที่ดีมาก อันนี้น่าจะได้แต้มถึงหมื่นป่ะอันนี้ถึงหมื่นอยู่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่อันดับ 4,000 ละ ผมว่าน่าจะ ตอนนี้มันทุ่มครึ่ง ก็ ตอนอัดมันทุ่ม20กว่าๆนี่ทุ่ม30กว่าๆผมว่าทันว่ะเราน่าจะ top พันได้อยู่เราน่าจะ top พันได้อยู่สำหรับอันนี้ ID อื่นผมไม่ได้เล่นเลยก็คือเหรียญเนี่ยมัน ID อื่นเราไม่มี ID ไหนที่เล่นสายสีเขียวเลยมี ID เนี่ย ID ไคโด ID แจ็คไหนที่เล่นสายสีเขียวเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมาปั๊ม ID นี้นะ ID อื่นไม่ได้ปั๊ม ID อื่นก็เดี๋ยวบางอันเอาไว้แจกนะอย่างพวก ฮาคุบะฮาคุบะกับโซโล ที่ ID โซโลที่เป็น 3EX อะโซโลโรเจอร์หนวดดำ อันนั้นอ่ะเดี๋ยวแจกแน่นอนอันนั้นแจกตอน 9,000 sub แล้วกันนะอีกไม่ถึง200 sub อีกไม่ถึง200 sub ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะอีกไม่ถึง200 sub เราจะแจกID นั้นแล้วก็เดี๋ยว ID ฮาคุบะก็เดี๋ยวปั้นไปให้ผมเล่นอีกสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาแจกกันอีกทีนึงไม่ต้องห่วงนะช่องเราเดี๋ยวแจกเรื่อยๆแน่นอนนะถ้าถึงยอด ถ้าถึงยอดเดี๋ยวแจกเรื่อยๆแน่นอนนะ รอก่อน รีบไปกันนะ ปาดเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ย เรา skill ขัดมันไม่ได้เหรอเมื่อกี้กะว่าแบบกระทืบลงพื้นแล้วนะ โอ้แม่งตีสตันไม่หยุดเลย เอ้ย มันจะช่ำเกินไปแล้วอีหนูนี่ น่าจะโดนอยู่ เออไม่ตายได้ไงวะ รู้สึกรอบนี้ skill ไม่ค่อยโดนเลย มันวิ่งไวยังไง แม่งวิ่งแป๊บเดียวกลับบ้านละ นั่น แล้วเราโดนเหมือนโดนตีแล้ว skill มัน cooldown นานขึ้นทุกอันเลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของแจ็คหรือเปล่านะ โอ้ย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  เราควรตายแล้วไปเอาแจ็คมา นี่เราไม่น่าจะไม่ได้ฆ่าใครเลยปะเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ฆ่าใครในรอบนี้ จิกจิกกัน นานล่วง มา เอ้ยไม่ดูเลยวะ โหมดเนี้ยใครมีฮาคุบะน่าจะเถื่อนนะ skill น่าจะรัวแบบจัดอะเพราะว่าโหมดนี้แม่งตายกันแบบตายเกลื่อนมาก โอเครอ skill ก่อน โอเคตายไป โอ้ย โอเค อ้าว วิ่งหนีกันหมดเลย ถอยก่อน แต้มผมเนี่ยผมตายนี่น่าจะหายเลยเนี่ย โอเคชนะเมื่อกี้ <laughs> เอาจริงเลือดเหลือแค่เนี้ยเพราะโหมดเนี่ยถ้าฆ่าศัตรูได้มันจะได้แต้มเท่ากับตัวที่ฆ่าไปใช่ไหมเมื่อกี้มันได้ 2,500 เราแต้ม 5,000 ถ้าเราตายเมื่อกี้เท่ากับว่าเราแพ้เลยใช่ไหม ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกที่มันเป็นแต้มศูนย์ศูนย์นี้มันคืออะไรไอ้พวกนี้คือพวก auto click เหรอหรือยังไง ไม่แน่ใจใครรู้บอกเลยนะไอ้พวกแต้มศูนย์เนี่ยผมเห็นแทบทุกเกมเลย คนเรามันจะเล่นแต้มศูนย์ตลอดเลยไงวะ โอเคมารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย โหมดนี้มันก็เอาจริงโหมดเนี้ยมันแต้มน้อยด้วยนะ เพราะแบบบางอันผมเห็นแบบแต้มเก็บแบบต้องแต้มเป็นแสนอะ เอ้ยอันนั้นมันน่าจะเป็นโหมดตีบอสป่าวะ แต้มที่ต้องเก็บ100,000อันเนี้ยมันแต้ม เก็บแค่40,000ถ้าจำไม่ผิดนะเก็บแค่40,000เอานี้ดีกว่า เรามีแค่เสมอทางกับแพ้ทางมันไม่มีนี้โอเค เราไม่มีตัวแพ้ทางเลย มันมีแต่สีเขียวกับสีน้ำเงิน ยังไงแจ็คก็น่าจะได้เปรียบกว่า มีแต่เสมอทางกับชนะทาง เอาคิงไปยังมีโอกาสโดนตีตายไปอีกฝั่งหนึ่งมันน่าจะเอาน้ำเงินมา2ตัวอยู่นะ โอเค ชิบหายมึงไม่เอาน้ำเงินมาเลยมีแต่เขียว ลุงงี้เอาคิงมาดีกว่ายังน่าจะบินปาดเจ็บๆเลยเนี่ย อ่ะ รอ skill ก่อนร้อยคนหิวเขาบวกกันไปก่อน ชน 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 โอเค เอ้ย ตอนแรกกะจะลิงแจ็ค มาลิงโดนใครวะ โอเค รอ skill ก่อน แต้ม 4,000 รอ skill ก่อน ดูดิ ไอ้เขียวแม่งปาดตายหมดเลย เกิน เกินไป เกินไป ชน เราควรจะฆ่าแจ็คมันก่อน รอก่อน รอก่อน เล็งแล้วก็ปาดเข้าไปครับ โอเค แจ็คมันตาย แต่เราก็ตายเหมือนกัน โอ้แม่งบวกไป 6,000 เลยอะ เอาจริงโหมดเนี้ยแม่งพลิกเกมได้ค่อนข้างง่ายมาก เอาบินโฉบเข้าไป โอเค ได้2คิว โดนป่ะ ไม่น่าโดน โอ้ย โอ้ย ไม่มีโอกาสอยู่ <laughs> แล้วมันหนัวหน้าบ้านขนาดนี้เลยเหรอ โอเค 27 27 เหมือนกัน ปาด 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 เยียบ ตายป่ะ โอเค ชนะ โอ้ เกือบแพ้เว้ย โหมดเนี่ยมันเราควรจะเอาเหรียญที่ฆ่าแล้วได้เลือดมา ถึงจะดีไอ้โหมดอย่างเงี้ย แต้มแบบดีมาก โอเค 4,000 ก็อีก 3,000 โอ้โห นี่กูต้องไต่ <laughs> อีกนานขนาดไหนเนี่ย โอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับการไต่ของตัวละครนะ 2 ตัวนี้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวรอคิงเวล100ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปลงสนามแล้วกันนะ ประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม